เอาหนังเลยเอาเนื้อ
อร่อย
แครอทด้วยนะอร่อยไหม
อร่อย อร่อย
อร่อย
อร่อยเพื่อนพี่ มีแม่ข้าวมาด้วยอ่ะ
ไม่กินข้าวครับ ไม่กินข้าว นี่จะกินข้าวไหมยาวให้
ไม่
มะเขือเทศเอาไหม มะเขือเทศ
เอาเสียครับ ชอบไว้ตัวนี้นะ
ครับ
ไม่ยากมาชอบไว้อ่ะ
ซ่อมไว้เหมือนกันครับ
มะเขือเทศนะ เข้า ชั้นนี้เลย
ไงบ้างมะเขือเทศกริล อร่อยไหม มันทำให้เจริญเติบโตนะมะเขือเทศ มันทำให้โตเร็วเปิดไฟได้ไม่ต้องขึ้นเก้าอี้นะ ชอบเหมือนซ่อมเขียบ ชู ผักอร่อยไหมผัก อร่อยเนาะ
อะไรนะ
ผักอร่อยผักหวาน
ไม่ได้
ชอบเลยลูก ชอบเขีย นี่ก็อร่อยเนี่ยลองกินสิ ลองอร่อยมากเลยมัน ซ่อมวางให้ดิช้อนวางให้ดิ
ไม่
กระเทียมอร่อย มันมากเลย
เดี๋ยว ชอบ อืม
ชู ส้อมของหนูอ่ะ ส้อมน้องอ่ะ
แม่ ไม่ใช่
ใช้มือทำไมใช้ส้อมน้องเหรอ
ดู